เราต้องเปลี่ยนความคิดโบราณที่ว่าสาวหน้าตาดีต้องพยายามหาคู่รวยจะได้สบาย ครอบครัวจะได้สบาย คิดผิดแล้วฮะ คนมีตังค์เขารู้ทันนะเขาป้องกันตัวเองอยู่แล้ว และยิ่งถ้าคุณมีแต่ความสาวสวยแต่ไม่มีความคิด ไม่กี่ปีหมดสภาพก็โดนเทฮะหลายคนบอกโอ้ยชีวิตมันลำบาก การหาคู่ที่รวยกว่าจึงเป็นหนทางเดียว ปัญหาก็คือการสร้างภาพว่ารวยเนี่ยมันง่ายมาก นี่คือวิธีง่ายๆฮะที่คนที่พอมีเงินบ้างจะโม้ว่าโคตรรวย โคตรง่าย อ่ะยกตัวอย่างนาฬิกาฮะ ถ้าอยากจะโชว์ว่ารวย เวลาไปเจอเพื่อน แลกกันไงแลกกันใส่แล้วถ่ายรูปเห็นไหมจากมีเรือนหนึ่งมี2เรือนแล้ว หรือยิ่งกว่านั้นถ้าเกิดแต่ละคนมากัน10คนให้10คนถอดมากองรวมกันแชะ โอ้ยคนก็คิดแล้วว่าโอ้โหนี่มีเป็น10เรือนเลยนะเนี่ยเรือนละกี่ล้านน่ะรถหรู <laughs> ทำเป็นเดินผ่านหรืออยู่ใกล้ๆปล่อยให้สังคมจิ้นกันไป เวลามีคนถามว่าใช่ของพี่ป่ะไม่ต้องตอบ หัวเราะหัวเราะ ถ้าภาพและมาเราให้ขนาดบอกไม่ใช่คนก็ยังเชื่อ เครื่องบินหรู First หรือว่า Business Class ต่อให้เรานั่งที่ที่ถูกที่สุดอะตอนก่อนเครื่องจะขึ้นหรือว่าหลังเครื่องลงใช้เวลาแค่ไม่กี่วิหรอกฮะไปแอบนั่งที่แพงๆแล้วก็แชะ แค่นี้ก็โม้ได้แล้วว่าบินไม่ธรรมดาค่ะ เครื่องบินส่วนตัวก็หลอกง่ายฮะ มันจะมีงานเหมือนมอเตอร์โชว์แต่เป็นงานที่โชว์พวกเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ เราก็แค่หาจังหวะที่ไม่ค่อยมีใครขึ้นไปนั่งโล่งๆ แล้วก็ถ่ายแชะ ชวนให้คนคิดว่าโอ้โห เหมาลำเลยเหรอพี่ พี่น้องครับ คนเนี่ยจะรวยจริงก็ต่อเมื่อขึ้นเครื่องชั้นพิเศษ หรือเครื่องบินส่วนตัว แล้วไม่ต้องถ่ายคลิปมาอวดมาโชว์ The loudest one is the weakest one คนที่ตะโกนดังที่สุดชอบโชว์ที่สุด คือคนที่อ่อนแอข้างในไร้ความมั่นใจที่สุด คนขาดความมั่นใจอยากมีตัวตนอยากจะถูกเชิญไปทุกงาน ต่อให้เขาไม่เชิญก็เชิญตัวเองไป แต่คนลมบนเนี่ยอย่างเจ้าของทีมกีฬาไม่อยากให้ใครรู้จัก และยอมรับว่ามีความสุขที่สุด ถ้างานแต่งงานหรืองานศพไม่มีใครเชิญให้ไป เพราะสิ่งที่มีค่าที่สุดในโลกไม่ใช่ของนอกกาย แต่คือ peace of mind จาก คนที่ชอบโชว์แต่ไม่รู้วันๆทำอะไรข้างในอาจไม่มีอะไร มาดูคนที่เกิดมาไม่มีอะไรเหมือนไร้อนาคตจากอาริส มาดูลูอิส มาวันนี้ก็คือนักกีฬาที่ successful ร่ำรวย และภาพสวยที่สุด และพี่น้องจะมีกำลังใจถ้ารู้ว่าชีวิตเขา เริ่มยังไง กีฬาแข่งรถก็คล้ายกอล์ฟกับเทนนิสนะเป็นกีฬาที่ส่วนใหญ่ต้องเป็นชาวตะวันตกผิวขาวมีตังเท่านั้นถึงมีโอกาสได้เล่น บ้านลูอิสแฮมิลตัน ไม่ได้ร่ำรวย โดนดูถูกว่าเป็นคนระดับล่างซะด้วยซ้ำแต่สิ่งสำคัญและมีค่าที่สุดที่ครอบครัวเขาและเราทุกคนสามารถมีได้ คือความฝัน และความขยัน พ่อของลูอิสเป็นพนักงานไอทีที่เชื่อว่าลูกชายวัย10 ขวบมีอนาคต จึงไปขอกู้เงินธนาคาร 400,000 บาท โดยให้เหตุผลว่าถ้าผมไม่ได้เงินก้อนนี้ ผมกับลูกจะไม่มีอนาคต ธนาคาร ไม่ยอมให้เงินฮะ ฟ้าลิขิตหรือจะสู้มานะคน หมอดูที่แม่นที่สุดคือ